ทักทายตอนเช้าๆ อีกแล้วจ้า โฟซื้อ เบิ่งพี่น้องก่อนจะออกจากพี่น้อง ออฟเดีย
Ja da.
มาเย็นแล้วได้
Ja, værsgo.
นี่แหละพี่น้อง ชีวิตต่างแดน มีแฟนต่างชาติพุ้นนะ โอ้ย ก่อนจะออกจากบ้านใช้เวลาเด้อพี่น้อง เราต้องมาขูดหิมะอีก ถ้าหิมะมันปอยๆ มันก็พอง่าย แต่ถ้ามันแบบติดลบมากๆ มันก็จะเป็นน้ำแข็ง กูสังกรีดอันนี้ หิมะมันใหม่ มันก็เลยเป็นปอยๆ เหมือนนั่นเด้อพี่น้องเบิ่งนะ ถ้าเราต้องข้างหน้าข้างหลังมันนำดิ เดี๋ยวเข้าไปขับเจอตำรวจก็ว่า เธอคือบ่ขูดนั่นก็สิโดนปรับอีกเด้อพี่น้อง นี่โตเนี่ย ก็ต้องขูดแบบนี้ ขูดข้างหน้าข้างหลังนี่สำคัญ หนาวคัก เห็นบ่พี่น้อง กว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ยเว้ย ฟอร์มรถให้ อันรถให้มันอุ่น ตรงเนี้ยสำคัญมากเลย นิด
Skat, det er meget, meget lille, du laver det her.
โอ้ย พอรถมันร้อนอะนะ โพ้นน่ะ เจ้าว่า พ่อใหญ่นี่เอากระนั่นมาเลย ต้องเอาคันนี้แหละ มันมีล้อกันหิมะ ไป หัวไฟมันด้วย ข้างหน้าเขาจะได้มองเห็นว่ามีรถมา ไฟหน้าเด้พี่น้อง อากาศไม่ค่อยดี นะ ชีวิตต่างแดน มีแฟนต่างชาติ นะ หิมะ เออ พี่น้อง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว หนาวไม่อยากอยู่นาน เดี๋ยวให้รถมันอุ่น จังออกจากบ้านดูสิ หิมะ โอ้ย พี่น้องหนาว สวนพริก สวนมะเขือ สวนอีหยังข่อยพี่น้องบ่ <laughs> พริกต้นหนึ่งอยู่ในนี้นะ ขี้คร้านเก็บ มันหลายกินบ่หมดแล้วนะ ยกถิ่ม เอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ กว่าจะออกจากบ้านได้ใช้เวลาเด้อตุเจ้า ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อ นะ มีแต่หิมะ
Den der, Sara, den der skal også være. Den skal også.
Ja, Tag den her, Michael.
Prøv lige at tænke, den skal jo også være. Den skal ud.
Ja, ja, vent, vent på weekend, og aflevere ind i bil. Ind i bil til mig.
Hvad skal jeg gøre? Vil du?
Læg ind i bil. Jeg går og henter tasker ก่อน
Ja.
เอากระเป๋าก่อน ใส่หิมะ ปืดหิมะ ตุ่ม หิมะ พริกจมหิมะ พริกจมหิมะ